อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ASEAN Integration วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเรา มาอยู่ในยุคของการรวมอาเซียน 10 ประเทศ ไปบวกกับอีก 3 ประเทศนะครับคือ จีน เกาหลีใต้และก็ญี่ปุ่นนะครับเรื่องจีนเราคุยกันไปแล้วนะครับสนุกสนานมากนะครับมีเรื่องให้คุยมากมายทีเดียวนะครับ ใน 3 ประเทศเนี่ยเขาจะมีประวัติศาสตร์ที่เรียกว่ามีความเกี่ยวข้องกันนะฮะมีความหลังต่างๆนานานะครับ คนนั้นครอบครองคนนี้คนนี้ครอบครองคนนั้นนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็เป็นเรียกว่าเป็นเพื่อนบ้านที่ร่วมแข่งร่วมค้ากันนะครับก็คือจีนเกาหลีใต้และก็ญี่ปุ่นที่ว่านี้นะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งเกาหลีใต้ตอนนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ทางด้านของความเจริญทางเทคโนโลยี ที่สำคัญนะครับไม่แพ้กับญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เรียกว่าเบียดกันไปเบียดกันมา แล้วก็มีความสำคัญนะครับกับประเทศไทยเรานะครับเพราะว่า สินค้าหลักที่ทางเกาหลีใต้ส่งประเทศไทยเรานะครับก็คือดาราเกาหลี <laughs> ใช่ไหมอาจารย์ครับนะฮะถือเป็นสินค้าหลักที่ขายดิบขายดีมากนะครับตอนนี้อย่างหน้าพวกผมเนี่ยหน้าพวกพระเอกอินเดียเนี่ยเขาไม่เอาแล้วนะครับ <laughs> เขาชอบแต่ดาราเกาหลีกันครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันยองฮันเซโย นะฮะใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ต้องพูดอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อืม ค่ะค่ะ
เกาหลีใต้มาบวกกับอาเซียนเป็นยังไงบ้างอาจารย์
อืม อ๋อ
สนุกไหมสนุกเหมือนจีนไหม
นะคะ ก็เดี๋ยวคอยดูกันว่าจะสนุกไหม
อ่า
<laughs> นะ
ครับ
งั้นโอ้โหถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์เกาหลีนี่คงจะแทบไม่ต้องเล่านะท่าน
ฮะ ฮะฮะ
ผู้ชมทางบ้านนี่สงสัย
ผมว่าผู้ชมทางบ้านเล่าเก่งกว่าเรา
เล่าเก่งกว่าเรานะเขาก็จะมีตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์
นะฮะ มี
ตั้งแต่โกคุรยออะไรอย่างนี้นะคะแล้วมาถึงโชซอนนะแล้วก็จริงๆเขา
อ๋อ อ่าใช่ใช่ใช่ครับ โชซอน
เกาหลีเนี่ยถ้าเรากลับไปดูภูมิประเทศของเขานะคะเขาเป็น
อืม
ใช้ภาษาทันสมัยนิดนึงเป็นติ่งเล็กๆของจีน
อ่าใช่ครับ
เป็นติ่งเล็กๆของจีน
ก็คือเคยเป็นจีนมาก่อนไหมอย่างนั้นไหม
เขาเป็นจีนแต่เขาเหมือนเป็นชนเผ่าหนึ่งที่เขาไม่ยอมรับว่าเขาเป็นจีน
เขาเรียกโคริยอเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่ก็จะมีตั้งแต่อาณาจักรดั้งเดิมของเขาเลยตั้งแต่เป็น
อ่าครับ รู้สึกว่าของเขาจะนับง่ายไม่เหมือนจีนนะจีนนับยากนะ
อันนี้เขาก็ยากเหมือนกันเขามีเยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าชื่อเขาก็จะเป็นภาษาเขาที่ยากๆนิดนึงนะฉะนั้นเนี่ยเขาก็พยายามรบรากับจีนตลอดว่าเขาอะไม่ใช่จีนนะแต่บางครั้งก็จะมีการ
เหรอฮะ เยอะเหมือนกันเหรอฮะอ๋อ อืมฮึอืมฮึ
ส่งสวยหมายถึงยอมรับให้เขามาช่วยในยามที่อ่อนแอใช่ไหมคะ
ในยามที่ทะเลาะกับญี่ปุ่น
ใช่ ในยาม
ใช่ไหม
ก็ไม่เชิงถ้าในอดีตอะถ้าในอดีตเนี้ยแบบขาดแคลนอาหารขาดแคลนเกลือ
ไม่เชิงนะ อ่าฮะฮะ ครับ
ถ้าไปดู ตามเส้นศูนย์สูตรของเขาเนี่ยเขาจะอยู่ในกลุ่มที่หนาว จัด
อืมครับ
หนาวจัดในกลุ่มหนาวจัดเนี่ยอาหารก็จะน้อย ถูกไหมคะ
ครับ
ก็จะมีอาหารเป็นบางฤดูกาลทีนี้เนี่ย เขาไม่ได้เก็บอาหารเก่งเท่าฝรั่งเขาก็ได้กิมจิกิมจิเนาะ
อืม กิมจิครับ
ก็กิมจิก็ต้องใช้เกลือเนาะ
ใช้เกลือใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช้เกลือเออใช่ใช่ใช้เกลือครับผม
ใช่ไหมคะแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเขายังไม่ลงข้างล่างเขายังไม่เจอแผ่นดินทางใต้เขายังรวมกลุ่มอยู่ข้างบนเป็นติ่งเล็กๆอยู่
อยู่ อ๋อ ยังไม่ลงทะเล
ใช่ยังไม่ออกทะเลฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีความลำบากเขาก็จะต้องแบบว่าคือประชาชนก็ยากจน
อืม
จีนก็ลุกลานไม่ได้มีแผ่นดินของท่านใช่ทำนองนั้นงั้นเนี่ยเขาก็เลยทานเนื้อเป็นหลัก
อาหารเขาก็มีไม่กี่อย่างเนาะ อ่า
เพราะเนื้อมันให้พลังงานมันอยู่ได้ในความหนาว
ก็เลยกลายเป็นที่มาของเนื้อเกาหลี
ใช่
อืม
ใช่แล้วก็ทานเนื้อทานเพราะว่าเนื้อเนี่ยเป็นโปรตีนที่ให้พลังงานสูง
ครับ ให้พลังงานอืมอืมครับ
ใช่ไหมคะ แล้วผักเนี่ยเขาก็ต้องถนอมอาหารคือมีผักเท่าไหร่ก็เอามาทำให้
คือด้วยความที่กินเนื้อเยอะ
ถนอมอาหารให้หมด
ก็เลยต้องกินผักเยอะ
ใช่ ด้วยค่ะ
ให้มัน balance กันแต่ผักของเขานี่มีไม่กี่อย่าง
ใช่ค่ะต้องทานผักด้วย มีไม่กี่อย่าง
มีแต่ไอ้พวกผักกาดอะไรซึ่ง
แต่ตัว อันใหญ่ๆตุงๆนะคะเหมือนฝรั่งเลยเหมือนโทนทางยุโรปทางอะไรอย่างเงี้ยเวลาปลูกทีนี่เดี๋ยวโหแครอทก็ได้แบบเบลเลอร์แตงโมก็แบบลูกใหญ่หวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อันใหญ่ๆอ่าฮะฮะครับ อืม ครับ แต่ของกินน้อยถึงไม่มีของกินน้อยก็ตามเนี่ยแต่เขาก็แข็งแรง
ใช่แล้วแข็งแรง
ไม่เหมือนพวกเราของกินเยอะจนอ่อนแอ
เพราะเรากินของเรากินตลอดเวลา
เรา เรากินตลอดเวลาจริง
กินตลอดเวลา
นะฮะ ของเราเขาบอกคนไทยเราเนี่ย ถ้าคุยกันเนี่ยเรื่องธุรกิจ เดี๋ยวก็เลิกเร็ว คุยเรื่องการเมืองเดี๋ยวก็เลิกเร็ว
ใช่
แต่ถ้าคุยไปกินไปได้เรื่อย
ใช่นะคุยเรื่องของกินนี่ยิ่งพากันไปต่อ
ๆได้เยอะเลยได้เยอะเลยอืม
นะ ทีนี้เขาเนี่ยจะสังเกตว่าเขาตัวใหญ่มากเนาะ
ใช่ฮะ
เขาตัวใหญ่เขาอยู่ใน
ใหญ่กว่าจีนอีกนะ
เขาตัวใหญ่กว่าจีนจริงๆไม่ใช่ตัวใหญ่กว่าจีนเขาตัวใหญ่เท่าๆกับจีนที่อยู่ตรงนั้น
อืม อ๋อมันเป็นเรียกว่ามันเป็นพื้นเพตรงนั้น
ใช่มันเป็นพื้นที่ตรงนั้น
ถ้าสภาพทางภูมิศาสตร์เนี่ยทำให้เขาตัวโต
ค่ะ
แล้วคนจีนที่อยู่ติดกับเขา
ค่ะ
ก็ตัวโตแบบเดียวกับเขากันนะฮะ
ค่ะใช่ฉะนั้นเวลาอันนี้เป็นความรู้ที่ไม่เคยเรียนในห้องเรียนนะได้ศึกษาจากข้างนอกเนี่ยก็จะทราบว่าคนที่อยู่ในเส้นแวงเดียวกันเส้นรอบโลกเส้นแวงเนี่ย
อืม ครับ อ่ากึ่งกึ่งกลางตรงเนี้ยนะ
จะมี อ่าใช่คือเหนือก็จะมีกลางไล่ลงมาเรื่อยๆถูกไหมคะ
ครับครับ
งั้นใครที่มันอยู่ในเส้นเดียวกันเนี่ยพฤติกรรมเหมือนกันรูปร่างหน้าตาเหมือนกันอาหารเหมือนกัน
อืม
อันนี้เป็นวิธีทำตลาดอย่างนึง
อ้าวแสดงว่าอย่างคนที่อยู่เส้นนี้เส้นเดียวกับเกาหลี มาอีกฝั่งหนึ่งของประเทศเอ้ยมาอีกฝั่งหนึ่งของโลกนี่เป็นอะไร
กลับไปดูแผนที่
เกาหลีเกาหลีมันก็จะมีถัดมามันก็จะเป็นมองโกเลีย
อะไรอย่างเงี้ยก็จะตัวใหญ่เห็นไหมมองโกเลียตัวใหญ่ไหม
ใช่ไหม แล้วก็เป็นพวกเอเชียพวกเอเชียไมเนอร์พวก
พวกสถาน
อะไรพวกสถานทั้งหลาย
ตัวใหญ่ไหม
เออจริงเนอะเออ
ใช่ไหม เอ้ยกินเนื้อเหมือนกันเห็นไหม
อ่าครับอย่างคนไทยเราเนี่ยก็ตัวพอๆกับคนซาอุดิอาระเบีย
ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่เพราะมันเส้นเดียวกัน
ใช่ไหมเพราะเส้นเดียวกันนะเส้นเดียวกันพวกอยู่ประเทศพวกอยู่แบบ ตรงปล่องของโลกพอดี
ใกล้ ใกล้กับเส้นศูนย์สูตร
อ่า
ใกล้กับเส้นศูนย์ก็จะมีพฤติกรรมเหมือนกันอาหารคล้ายกัน
ครับ อ๋อ อืม
อาหารคล้ายกันเห็นไหมคะเขาก็จะคล้ายเขาก็ทางมองโกเลียก็ทานเนื้อย่างทานเนื้ออะไรเหมือนกัน
อืมอืม ครับครับ ใช่ใช่หนักไปทางเนื้ออัฟกานิสถานอะไรเงี้ยนะอ่าอ่า
มีของดองเหมือนกันใช่ไหมคะอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้น เขาก็จะเป็นคนตัวใหญ่
อืม
แข็งแรง
แข็งแรง
นะแล้วก็ รบพุ่งเก่งด้วยความที่เขารบพุ่งเก่งเพราะว่าเขาต้องปกป้องเพราะเขาถือว่าเขาว่าไม่ใช่จีน
แล้วจีนจะมากินเขา
อ่า ใช่
ที่จีนจะมาเรียกว่าจะมาครอบงำเขา
ใช่แต่ท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็ได้ค้นพบดินแดนที่มันอบอุ่นกว่า ก็คือลงมาข้างล่าง
ลงมาทาง
ทางแถบเจทางใช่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 อะไรอย่างเงี้ยลงมาข้างล่างจน
อินชอนอินชอน ใช่ไหมฮะ อืม
แผ่นดินข้างล่างเนี่ยก็เป็นเกาหลีใต้ในปัจจุบัน
อ๋ออืมอืมอืม่
นะแล้วส วนเกาหลีเนี่ยก็ผ่านยุคสงครามมาไม่พอๆกันทั้งตั้งแต่ ยุคล่าอาณานิคมยุคสงครามโลกครั้งที่สองจนตั้งแต่ถึง สงครามเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็ผ่านร้อนผ่านหนาวแต่ว่าเขาไม่ได้ไปรบกับใครที่ไหนมากมายเขารบกับจีนกับญี่ปุ่นเยอะ
ครับ แค่นั้นแหละนะฮะ
รบกับจีนกับญี่ปุ่นเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมี คือตัวเขาว่าอยู่ตรงกลางระหว่างจีนกับญี่ปุ่นพฤติกรรมเขาก็จะมีความคล้ายกับจีนกับญี่ปุ่นอยู่แล้วโดยรากฐานนะแต่เขาก็รบกับจีนเพราะว่าจีนจะครอบงำเขาแล้วสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นก็รุกราน
ครับ อืม
รุกรานเนี่ยเอาผู้หญิงของเขาไป เอาผู้หญิงเกาหลีไปเป็นนางบำเรอใน
ให้กับทหารของเขาอะนะ
ให้กับทหารเนี่ยนับแสนคนหลายแสนคนหลายแสนคนก็สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจ
โอ้
แล้วก็คนก็ล้มหายตายจากในช่วงนั้น
อืม
พอหลังจากยุคนั้นเนี่ย ด้วยเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้เนี่ยมีความไม่ลงรอยกันอยู่คือไม่ได้ลงรอยกันตั้งแต่ต้นอยู่แล้วมีพยายามจะแยกเพราะว่าความเชื่อหรือความศรัทธาหรือความลำบากเนี่ยมันไม่เหมือนกันคนอยู่ทางใต้มันสบายกว่ามันอบอุ่นกว่ามัน
อืมอืม
มีความสุขกว่า
ครับ
นะแต่ก็พยายามอยากจะรวมกับเหนือเหนือก็ไม่ค่อยเพราะเหนือเป็นพวกลำบากยากจนก็อยากจะแบบว่ามีอำนาจกลุ่มอำนาจจะได้ control ทุกอย่างได้
อืม
ก็เลยกลายเป็นทำยังไงก็ ไม่สามารถจะเข้ากันได้
คือทุกวันนี้ทั้งเหนือกับใต้เขาก็ยัง ไม่สามารถ
ก็ยังเข้ากันไม่ได้
คบกันไม่ได้
ใช่ยังเข้ากันเป็นแผ่นดินเดียวกันไม่ได้
นะฮะ เขากันไม่ ทั้งที่ก็คือเครือญาติกันหรือว่าเป็นชนชาติเดียวกันนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 ก็ยังมีวันที่เขาไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม อืมแต่ทีนี้ในความเป็น ประเทศเกาหลีเหนือเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรกับการค้าขายของอาเซียนที่จะเข้าไป สู่เกาหลีใต้
เกาหลีเหนือเนี่ยไม่ได้อยู่ใน WTO นะ
ไม่ได้อยู่
หนึ่ง
เวลารวมนี่ก็ไม่รวมด้วยไม่รวมด้วย
ใช่ ก็ไม่รวมด้วย ค่ะไม่รวมด้วยแต่ว่า
นะครับ
คนในโลกเราจะเห็นได้ว่ายุโรปก็ดีอเมริกาก็ดีก็พยายามที่จะเจรจาให้เขาเปลี่ยน
อืม
การเปลี่ยนแปลงการปกครองสักที
คนเกาหลีเหนือเขาก็จะมีโลกของเขา
เขามีโลกของเขา
เขาก็เชื่อว่าผู้นำของเขาเนี่ย
ดีที่สุด
สุดยอดมนุษย์แล้ว
ใช่แต่ก็มันมีคนที่แต่ก็จะมีคนที่เขาเศร้าๆแล้วเขาไม่เชื่อเขาก็จะหนีออกนอกประเทศเหมือนกัน
อ่าครับอันนี้ก็มีครับ
แล้วจะมีหลายคนที่หนี แล้วจะมีคนเดินมาถึงเมืองไทยก็มี
เดินเลยนะ
เดิน ก็จะทำอะใช้วิธีไหนล่ะคะขึ้นรถมาเหรอ
โอ้ ยังมีอยู่นะเดินได้นะโอ้โหเก่งนะ
ยังมีอยู่ค่ะยังมีอยู่รอบประเทศไทยเยอะแยะ
อืม คนเกาหลีเหนือนะฮะ
คนเกาหลีเหนือก็มี
ทีนี้เกาหลีใต้
ทีนี้เกาหลีใต้เนี่ยพอเขา เริ่มก่อร่างสร้างตัวเมื่อก่อนเขาก็จน
ครับ ครับ
นะคะแล้วเขาก็
แต่ตอนนี้ไม่จนแล้วนะ
ผู้นำจริงๆแล้วบางทีเราต้องดูกลยุทธ์ผู้นำเหมือนกันอย่าลืมว่าพวกนี้มียังไงก็เป็นเชื้อสายจีน
อืม อืม
เผ่าพันธุ์เดียวกันเพราะฉะนั้นเขาจะเก่งเรื่องกลยุทธ์
ครับครับ กลยุทธ์
ถูกไหมฮะเขาจะเก่งเรื่องกลยุทธ์ฉะนั้นเนี่ยเขาก็วางกลยุทธ์โฉบเลยนะเขาก็พยายามเข้ามาพอเป็นอาเซียนเริ่มเจรจาเขาก็เริ่มเอาตัวเข้ามาแทรกอยู่ในบวก3ด้วย
<coughs> ครับ อ๋อ
เขาก็อยู่ในบวก3ด้วยพอเขาอยู่ในบวก3เนี่ยพอเขาเห็นแล้วว่าภาษีเขาจะต้องปรับอะไรยังไงเขาก็ปรับกระบวนการ
เขาก็ปรับของเขาเลยปรับรอเลย
ปรับรอเลยพอเปิดปึ้งทุกประเทศโอเค
เพราะเขารู้ว่า
ส่งออก
โอกาสของเขาละ
ถูก
ใช่ไหม
ใช่
อยู่ข้างบนโดนจีนบีบกดดันอยู่ข้างล่างญี่ปุ่นเป็นคู่แข่ง
ใช่ ค่ะ ใช่
พออาเซียนเข้าไปปึ้งเนี่ยโอ้โห
เมื่อพศ 2530 กว่าๆเนี่ยมีหนังเกาหลีเข้ามาในเมืองไทยนะคะ ฉะนั้นหนังเกาหลีสมัยนั้นนะมีแต่มอเตอร์ไซค์นะไม่มีรถยนต์
ครับ
พระเอกนางเอกเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะ ไม่มีรถยนต์
กี่ปีมาแล้วฮะเนี่ย
2530 กว่าๆมีแต่มอเตอร์ไซค์
ครับ หนังเกาหลีตอนนั้นหนังยังไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะแต่ว่าก็คือหนังเกาหลีพวกนั้นจะไม่มีรถเก๋งจะมีแต่มอเตอร์ไซค์
ไม่ ไม่มีรถเก๋งมีแต่มอเตอร์ไซค์พระเอกนี่ขี่มอเตอร์ไซค์แต่คันใหญ่ๆ
เออ คันใหญ่ๆนะบิ๊กไบค์ทั้งหลายนะเออ
จะได้ดูเท่ๆอ๋อใช่ใช่ ไม่มีสมัยนั้นไม่มี
ครับ ใช่ใช่เพราะเขาเพิ่งจะมีพวกฮุนไดต่างๆเพราะเขาจะมีเพิ่งจะมีกันเนอะ
จน ใช่ทีนี้ด้วยความที่เขาเตรียมตัวเขาวางหมากในประเทศเขาอะเขาก็รู้ว่าเขาจะทำเงินจากอะไร
อืม อืม ครับ
เขาก็ขาย culture ก่อน
อืม ขาย culture
ขาย culture ก่อนเขา
ก็คือด้วยการขายหนังทำหนังออกมา
ขายหนังทำหนังออกมา
ให้คนเนี่ย
ใช่
ชื่นชมให้คนได้รู้สึกเรียกว่า
ใช่
สนใจ
ใช่
ในประวัติศาสตร์ในความเป็นชาติของเขา
สร้าง culture ใหม่ สร้าง culture ใหม่ไม่ใช่ culture เก่า สถานที่อะไรทั้งหลายเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาหมดเลย
เออ ของใหม่หมดเลย
สร้างใหม่หมดเลยไม่มีไม่เป็นไรสร้าง
ใช่ไหมฮะ ไอ้ที่เราไปเที่ยวเกาหลีกันตามไปดูกันต่างๆเนี่ย
ถูกนะ
ไอ้เกาะเกิดอะไรต่างๆนะมันคือ ฉากในหนังเท่านั้น
ถูก เขาก็ขายนั้นที่อยู่ในหนังเนี่ย
อืม ถึงว่าอาจารย์ผมไปดูไอ้พระราชวังโบราณเนี่ยเขาเนี่ย
พระราชวังเนี่ยเก่าเก่าอันนั้นเก่าอันนั้นเก่า
มัน ไม่มันก็ใหม่หมดแล้วนะมันก็ทาสีอะไรใหม่หมดเอี่ยมเลยนะ
มันก็ใหม่ เป็นนิสัยของคนแถบนั้น ญี่ปุ่นก็ทำ
เอออย่างของไทยเราเนี่ยไอ้วังโบราณต่างๆเราจะรักษาไว้
ญี่ปุ่นก็ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคือให้มันเป็นความเป็นโบราณมันปรักหักพังยังไงก็ให้รักษาไว้อย่างนั้น
ใช่ใช่แต่ของเขา
แต่ของเขาเนี่ยคือเขาสร้างใหม่
เขาสร้างใหม่เขาทาสีใหม่
ทาสีใหม่
เขาทาสีใหม่
หล่อปูนใหม่อะไรให้มันเข้าสภาพเดิม
ใช่ใช่เพราะเขาชอบทำ
ก็ชอบทำ
เขาชอบทำเพราะฉะนั้นเขาเป็น
อืม ถึงว่าขึ้นไป ไปปีนไอ้กำแพงเมืองจีนเนี่ยเอ๊ะแต่มันไม่ใหม่ปูนยังใหม่ๆเลยจินซีฮ่องเต้มาทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เขาทำพวกนี้เขาชอบทำ ใช่เขาชอบทำใหม่
เออ อืมใช่ใช่
ไม่ คืออย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมี plan ยาวๆเลยว่ากี่ปีเขาจะต้องทำอันเนี้ยทาสีอันเนี้ยทีหนึ่งกี่ปีทำทีหนึ่ง
เขาจะวางตารางของเขาไปเลยไทม์ไลน์ว่าอันนี้อีก3
ใช่ค่ะ
ปีมาทาสีใหม่อันนี้อีก5 ปีทาสีใหม่
ใช่ค่ะงั้นเกาหลีจีนเหมือนกัน
ของไทยเราดูว่าเอาสาว่าเออเก่าแล้วค่อยว่ากัน
ของเรา 20 ปียังไม่ทำ
ก็ เราอนุรักษ์ไง
อนุรักษ์
เรารักษา
เรารู้สึกว่ามีไว้ไม่บ้านอะ สร้างมา20ปีก็อยู่ไงก็อยู่
อ่า
ไม่มีแผนทำ
มันสบายสบายไงสบายสบายแต่ของเขาเนี่ยเขาอยู่นิ่งไม่ได้
มันสบายสบาย ใช่เขาจะมีแผนทำ
อยู่นิ่งแล้วหนาวตาย
นะเขามีแผนทำ
นะนี่พอเขาขาย culture ของเขาปุ๊บ
เขา ขาย culture เนี่ยเขาก็สามารถที่จะ มีเงินกลับเข้ามาในประเทศเขามหาศาลเขาขายฝันเนาะ
เห็นว่าธุรกิจภาพยนตร์ของเขาเนี่ยทำเงินให้กับเขาเยอะมาก
มหาศาลใช่เขาก็มีคนซื้อ
ทำให้คือทำให้คนนิยมเกาหลีเนี่ย
ใช่ก็สร้าง
นะ
entertainment ทุกรูปแบบก็ขาย culture นะแต่จริงๆแล้ว
อืม
culture ที่เขาขายอ่ะถ้าเราลองนั่งดูจริงๆอย่างใจเป็นธรรมอ่ะ มันก็คือฝรั่งดีๆนี่เอง
ใช่มันก็คือการเลียนแบบฮอลลีวูดนั่นแหละใช่ไหมครับ
ถูกไหม ใช่ ทั้งหมด
ฮอลลีวูดก็ทำให้คนเนี่ยรักอเมริกัน
ใช่
นะชื่นชมฮีโร่ในอเมริกัน
ใช่
บรรดายอดมนุษย์ทั้งหลายซูเปอร์แมน แมงมุมอะไรต่างๆนั่นก็คือมาจากอเมริกา
อะไรทั้งหลายก็ใช่แต่เกาหลีเขาก็สร้างเรื่อง
เวลา มีเอเลี่ยนมาจะครองโลกก็อเมริกามาช่วยกู้ไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า ใช่ ทางนั้นแต่เกาหลีเขาก็จะมีของเขาว่าเขาก็มีรักเศร้าเหงารักของเขา
แบบลักษณะเดียวกัน
อย่างเงี้ยเขาก็จะอยู่ในวงวังวนของเขาว่าเรื่องเศร้าเหงารักแบบเอเชีย
อืม เศร้าเศร้าเหงารักโรแมนติกของเขานะใช่
เออ <laughs> ใช่ไหมคะกับ
แต่ผมชอบอย่างเรื่องที่เกี่ยวกับแพทย์คุณหมออะไรนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยอืม
เรื่องเกี่ยวกับอาหาร
อืม
ผมชอบเพราะว่าเขาทำน่าสนใจ
ใช่ก็ไทยทำได้ดีก็ไทยทำได้ดีมาก
ทำได้ดีมากทำได้ดีมากน่าสนใจอ่ะ
ใช่ นะ
ทั้งที่เป็นเรื่องอาหารแบบเป็นเรื่องของคนคนหนึ่งในวังที่ต้องทำอาหารให้กับฮ่องเต้ให้กับกษัตริย์เนี่ย
อืม อืม
แต่มาทำเป็นเรื่องเป็นราวได้อาหารอันนั้นอันนี้
ไปทานอาหารจริงๆเป็นไง
เออ ผมก็จะพูดเลย
<laughs> แต่ดูเป็นไง
คือโอ้โหเทคนิคในการทำอาหารนั่นนู่นนี่เห็นแล้วแบบ
อ่าใช่ใช่ใช่
เห็นโอ้โหซาลาเปาของเขาเนี่ยคิดว่ากัดไปมันคงจะแบบอร่อยที่สุดในจักรวาลอะไรเงี้ยนะครับ
อื ม
แต่ไปเกาหลีมา4 วันเนี่ย <laughs> ขอโทษครับถ้าไม่มีไอ้น้ำจิ้มแม่ประนอมไปนะฮะอยู่ไม่ได้
เนอะ
เอออันนี้จริงนะจริงๆนะฮะ
นะใช่ไหมคะแล้วเนี่ยก็เขาก็ขาย culture เขาขาย
ครับ
culture ไม่ได้หมายความว่าต้องเก่าเสมอไป culture ของเขาเนี่ยขายทั้งเก่าบวกใหม่
อะไรที่เขา
เขาสร้างขึ้นมาใหม่เขาก็ทำพอเขาทำปุ๊บเงินก็เข้าพอเงินเข้าปุ๊บ
สร้างขึ้นมาใหม่ อืม มันก็คือฝรั่งนั่นแหละใช่ไหม
ใช่มันก็คือฝรั่งนั่นแหละเขาก็เห็นเลยว่าวิสัยทัศน์ของประเทศเขาเนี่ยเขาจะวางทิศโยนทิศไปทางไหนฉะนั้นเขาก็เริ่มเป็นเมืองเทคโนโลยีไปเลย
อืม อืม
เห็นไหมคะจากเงินทั้งหลายเขาก็ลงทุนเองลงทุนเองทำให้คนเติบโตขึ้นมาทำให้คนเขาเติบโต
ครับ ทั้งที่จริงๆแล้วเกาหลีไม่มีอะไรน่าเที่ยวเลยนะ
วิสัยทัศน์ขึ้นมา ก็เขาสร้างให้น่าเที่ยว
เขาสร้างให้มันเป็นที่เที่ยวได้
ใช่ เพื่อดึงดูด
นะฮะเขา อืม
การท่องเที่ยวเพื่อดึงดูดการขายหนังขายคือมันขายเพลงขายอะไร
ทีนี้โอกาสของเราชาวอาเซียนคืออะไรฮะ
ฮะของเราเหรอก็เขาไม่อร่อยอะอาหารของเราเนี่ยสุดยอดละ
ที่เรา อาหารเราอร่อยแล้วก็เอาไปให้เขาอร่อย
ถูกค่ะจริงๆแล้วสินค้าของเขาเนี่ยอะไรที่เขาทำเก่งๆเนี่ยนะถ้าเราเขาคิดว่าเขาเก่งเนี่ยนะ สู้เราไม่ได้นะ
อืม
ถูกไหมเขาสู้เราไม่ได้นะแต่เขาดูดีเฉยๆนะ
อืม เขาสร้างภาพไม่ได้เก่ง
เขาสร้างภาพได้เก่ง
อืม
ใช่ไหม
ครับ
งั้น ถ้าพูดถึงศัลยกรรมเนี่ย เราเก่งกว่านะ
เขาก็เป็นเมืองแห่งศัลยกรรมแต่ว่าคนของเขาก็มาทำศัลยกรรมที่บ้านเรา
เขาเป็นเมืองแห่งศัลยกรรมแต่ ถูกแต่เขาก็ทำศัลยกรรมแบบที่ทุกคนเหมือนกันหมด
เออเป็น pattern เดียวกันหมดใช่
เข้าใจไหม
ออกมาหน้าตาบล็อกเดียวกันเลย
บล็อกเดียวกันของเราเนี่ยทำจากโจทย์
ครับ แรกแรกแรกๆดูว่าสวยแต่หลังดูถามว่าไม่สวยแล้วมันพลาสติกมันตุ๊กตาอะไรไม่รู้เออเหมือนกันหมด
มันเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมฮะแต่ของเราเนี่ยทำจากโจทย์อ๋อคุณหน้าอย่างนี้เป็นอย่างนี้
ฮะ อืมคือความละเอียดอ่อนที่เรา
เห็นไหม ใช่จริงๆแล้วเราอ่ะ อาศัยความดังเขาเราไปอยู่
อืม
เอ๊ะจะแบบว่าทำให้แพทย์สมองไหลไหมคะ
<laughs> ไป
ใช่ไหม
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
เออ
ผมจะไปขายอะไรดีอ่ะ
นะคะเพราะฉะนั้น
อืม
อาหารการกินของเขาก็ไม่ใช่ว่า อะไรมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีสินค้าปลาดี
อืม ปลาก็ดี
ปลาของเขาว่าดีแต่ว่า
เพราะเขาอยู่ทะเล
ค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เก่งเรื่องอื่น
ทะเลเย็น อืม
นะผักผลไม้อะไรอาหารอะไรทั้งหลายของเราก็ไปได้
ครับ อืม
นะ service ของเราก็ไปได้
เรายังมีความเหนือกว่าในเรื่องของ service ในเรื่องของรสชาติ
ใช่
ในเรื่องของ service service mind
ใช่
นะฮะที่เราจะ
ใช่ ใช่
พอจะไป
ในธุรกิจท่องเที่ยวอย่างเงี้ยน่าสนใจนะ
อ่า
อย่างเงี้ยเพราะเรา
ฮะฮะ
ถ้าเราเข้าไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำอะไรได้หลายอย่าง
เพราะฉะนั้น ช่องทางของอาหารไทยไปเกาหลีน่าจะ
ก็เป็นไปได้ในอนาคตคือมันเป็นเทรนด์มันเป็นเทรนด์ที่มันมาหาเราเราเลยไม่กล้าสวนไป
สดใส อืม ทั้งจริงแล้วถ้าเราสวนไปเนี่ยเราก็มีภาษี
เราก็มีโอกาส
เรามีโอกาส
ใช่อาหารไทยอ่ะขอให้
นะแต่ว่าด้วยวิธีการของเขาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่ากลัว
กลัว
เฮ้ยเขาเจ๋งกว่านะแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไร
ใช่ ใช่
มันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่เป็นมายาให้เราได้เห็น
อืม
นะครับ
ใช่
อืมโอเคนะครับน่าสนใจนะครับสำหรับเกาหลีนะครับเกาหลีเป็นประเทศแห่งมายายังไงทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นมายาอย่างนั้นอยู่นะครับก็ลองคิดอ่านทำธุรกิจกับเกาหลีแบบมายา
น่าสนใจ
<laughs> นะ เอาละครับลากันไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณอาจารย์ง้อมากครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมแล้วก็สัปดาห์หน้าที่เหลือครับคือประเทศญี่ปุ่นนะครับมาพบกับเราในสัปดาห์หน้าได้นะครับลาไปก่อนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์